รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แต่ว่ามีโรคนี้มันกลายเป็นทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจนมัตถุรัตนัตยสะ ขอน้อมน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น แม้ปรินิพพานไปนานแล้วได้เสียนเก้า ก็กราบคารวะพระเถรานุเถระผู้ทรงศีลสุตตาธิคุณปัญญาธิคุณทุกรูปทุกท่าน เจริญสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสุขความสดชื่นแจ่มใสความผาสุก ความเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ ก็จงประเกิดมีกับเราท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรม วันนี้รายการอยู่เย็นเป็นสุข จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ก็มาพบปะกับญาติโยมท่านสาธุชน นำธรรมะสาระอันเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวร นำเสนอกับญาติโยมได้สดับรับฟัง เป็นการเตือนจิตสะกิดใจให้แง่คิด เพื่อนำไปใช้ในการประกอบกิจชีวิตประจำวัน ไปเกิดประโยชน์แก่ตนเองแก่ครอบครัว แก่ประเทศชาติแก่พระศาสนา ตามสมควรแก่เวลาและสัมมาปฏิบัติ วันนี้ก็คงจะพูดเรื่องของความเข้าใจสังคมปัจจุบัน มีความวุ่นวายเยอะแยะมากมาย นะทั้งผู้คน รถลา มาช้าง แม้แต่ ธรรมชาติก็วิปริตวิปลาสและสิ่งที่สำคัญก็คือ โรคร้าย นะโรคโควิด นะ ตอนนี้ก็ยัง วุ่นวายยังอันตรายต่อผู้คน ทั้ง ประเทศไทยทั้งต่างประเทศทั่วโลกนะก็ต้องระมัดระวังกัน ถึงอาจจะไม่ถึงกับตายแต่ว่าไม่ป่วยได้ก็ดี พระเจ้าตรัสว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ คือคนไม่มีโรคเนี่ยอยู่สุขสบาย เพราะว่าปกติเนี่ย เราก็แก่ก็เจ็บก็ตาย นะไม่มีโรคร้ายเราก็ทุกข์เรื่องทำมาหากิน ทุกเรื่องหาใส่ปากอยากใส่ท้องทุกเรื่องความเฒ่าแก่ชรา มันทุกข์อยู่แล้วล่ะแต่ว่ามีโรคนี่มันกลายเป็นทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ ระแวงไปหมดจากที่ระวังมันกลายระแวง นะกลายเป็นว่า จะเดินทางไปไหนจะกินอะไรจะจับอะไร ไม่ใช่แค่มีสติอย่างเดียว นะ เพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยเดินทางไปไหนใกล้ไกล ลูกหลาน เพราะโควิดมันมาให้เรามีสติอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าธรรมคุ้มครองโรค ก็คือสติสัมปชัญญะ อันนี้คุ้มครองโรคพ่อแม่คุ้มครองเฉพาะ ที่อยู่ต่อหน้าหรือว่าลูกยังเด็กๆอยู่ กฎหมายตำรวจทหารรปภ.ผู้ดูแลความปลอดภัยก็ดูได้เป็นช่วงเวลา แต่ว่าบุคคลที่ดูแลเรา อยู่ตลอดเวลาคุ้มครองเราตลอดเวลาคือสติ และสัมปชัญญะ สติความระลึกความรู้ ว่าเราทำอะไรอยู่นี่ขณะนี้ จะหยิบจะจับจะขยับจะเคลื่อนจะไหวอะไรก็ให้เรามีสติ ว่าอย่างนี้มันจะอันตรายหรือไม่อย่างนี้ มันถูกหรือไม่อย่างนี้มันใช่หรือไม่ นะ นี่ก็คือโควิดมันมาให้เรามีสติสัมปชัญญะมีธรรมะอยู่ตลอด แม้คนไม่รู้ชื่อก็ตามแต่ว่าให้เราระมัดระวัง ไม่ให้เราโกหกด้วยว่าไปไหนมาบอกไทม์ไลน์กัน ไปอยู่กับใครไปอยู่ที่ไหนไปทำอะไร นะไม่งั้นจะอันตรายต่อตนเองและผู้อื่นด้วย โรคใน สมุฏฐานการเกิดของโรค ในพระไตรปิฎกมีหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรอยู่โรคเกิดจากอาหาร การรับประทานการกิน นะมัตตัญญุตาจะภัตตสมิง ในโอวาทปาติโมกข์มีข้อหนึ่ง รู้ประมาณในการบริโภค ไม่กินมากเกินไป ไม่กินน้อยเกินไป กินให้ดีกินให้พอดี ไอ้พอดีนะก็แล้วแต่ใครแต่ท่าน กินให้ถูกกับโรคโรคเกิดจากอาหารเยอะแยะมากมายนะกินไปอ้าว ความดันขึ้นไขมันเบาหวาน โรคเยอะแยะมากมาย นะบางอย่างกินแล้วก็มีแต่วิตามินซี กินแล้วก็เดินเป๋ไปเป๋มาอันนี้กินไม่ถูกกินไม่ต้องกับร่างกายร่างกายไม่ต้องการนั่นแหละ มันขับแต่ว่าเราก็ขยับกลืนเข้าไปกินเข้าไป จนร่างกายมันเมา นะ จริงๆร่างกายไม่ได้ต้องการ แต่ว่าจิตใจ อยากสนุกสนานก็เลยไปกินไปทาน ก็เกิดโรคเกิดจากการกินการทาน นะโรคเกิดจากอากาศ อุตุ อากาศร้อนเกินไปหนาวเกินไปเย็นเกินไปปลายฝนต้นหนาวอากาศเปลี่ยนแปลง เจ็บไข้ได้ป่วย ประการต่อมาก็คือ โรคเกิดจากกรรม กรรมที่เรากระทำเนี่ยกรรมแปลว่าการกระทำกรรมทั้งในอดีต แล้วก็ปัจจุบัน นะอย่าไปยกให้แต่ว่าอดีตอย่างเดียว กรรมเก่าแก้ไขไม่ได้ก็จริงแต่ว่ากรรมใหม่อย่าไปเพิ่มอย่าไปเติมอย่าไปเสริม สุดท้ายแม้แต่การตัดกรรมเป็นอโหสิกรรมก็ยังมีนะ เพราะนั้นปัจจุบันนี่สำคัญที่สุด เพราะนั้นโรคบางอย่างเนี่ยเกิดทั้ง3อย่างเลย อาหารด้วย อาหารบางอย่างกิน ฤดูร้อนไม่เป็นไรไปกินฤดูฝนฤดูหนาวป่วยใช่ไหม เพราะนั้นมันบวกกัน อากาศกับอาหาร อากาศอาหารกรรม บวกรวมกันเลยโอ้โรคที่รักษายากที่สุด ก็คือโรคกรรม อันนี้รักษายาก เราต้องรู้สาเหตุแล้วก็ทำให้มันถูก ก็ทุกโรคเลยแต่ว่ากรรมรักษายาก การกระทำที่ทำมา กรรมบางอย่างในปัจจุบัน เช่นพักผ่อนน้อยเกินไป ทำงานหนักเกินไป พักผ่อนมากเกินไปนอนทั้งวันทั้งคืนเนี่ย พระเจ้าว่าเป็นสิ่งที่เสพไม่อิ่มคือการนอน ยาเสพติด เสพไม่อิ่มกินตั้งแต่หัวค่ำยันสว่าง ก็ยังไม่อิ่มยาเสพติดเสพกาม เสพคนนั้นเสพคนนี้สงสัยไปเรื่อยเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม สามอย่างว่าเสพไม่อิ่ม นะมันทำให้เกิดอายุสั้นนะพวกนี้เพราะมันกรรมมันเกิด ในการพุทธกาลมีการตายหมู่ มันก็โรคโควิดนี่แหละติดเป็นหมู่เป็นพวกเป็นคณะ ไม่ติดคนเดียวแล้วก็เกี่ยวข้องด้วยการกระทำกรรมอันใดไม่รู้ละที่เราเกิดมาในยุคสมัยนี้ จึงมารับกรรมร่วมกัน นะเราอยู่โลกใบเดียวกันรับผิดชอบร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นกรรมอันใดก็ตาม แสดงว่าเราเคยทำร่วมกัน นะจึงได้มาเกิดร่วม กรรมร่วมการกระทำ ในครั้งพุทธกาลมี รัฐหนึ่งชื่อว่า แคว้นโกศลประเทศโกศล มีพระเจ้าปเสนทิโกศล เป็นพระราชาพระศาสดาประทับอยู่นั้นหลายพรรษา นะมี อนาถปิณฑิกะเศรษฐีสร้างเชตวัน วัดใหญ่โตที่พระเจ้าจำพรรษานานที่สุดถึง19พรรษา มีบุพารามของนางวิสาขาก็อยู่อีก6พรรษา ในแคว้นโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลเห็นว่าพระพุทธเจ้ามาอยู่ ในแผ่นดินของตนมานาน อยากใกล้ชิดกับพระเจ้าอยากเป็นพญาติ อยากให้ความคุ้นเคย ก็เลยว่าเอ๊ะจะทำยังไงดี ก็เลย มีอามาตย์ทูลว่าถ้าอยากจะเป็นญาติพระพุทธเจ้าก็ญาติทางสายโลหิตไง ก็เลย เอาดีเลยจึงส่งพระราชสาร ไปขอ บุตรีไปขอลูกสาว ไปขอธิดาของกษัตริย์ ทางฝั่งศากยะที่กรุงกบิลพัส ก็ส่งสารส่งราชทูตไป ว่าอยากเป็นญาติกับพระพุทธเจ้า ขอให้ส่ง ธิดา มาด้วย ปรากฏว่าเป็นไง สักยะนี่เป็นตระกูลที่ ถือตัวถือตนเพราะว่าถือว่าตัวเองบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ เป็นกษัตริย์ทั้งสองฝ่ายไม่เคยปะปนกับวรรณะอื่นใด นะ จึงบอกว่าไม่ได้ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเรื่องยากที่จะไปขอธิดา ของสักยะ ก็จึงสั่งราชทูตว่าดูให้ดีนะ ว่าเป็น เลือดเนื้อเชื้อไขของสักยะจริงๆจะดูให้ดูจริงๆตอนไหนตอนที่ร่วมเสวยภัตตาหารร่วมกัน นะก็สั่งเอาไว้ถ้า คนไหนไม่ได้เสวยภัตตาหารร่วมโต๊ะกับพระราชาอย่าเอามาเด็ดขาด เมื่อส่งพระราชสารไปถึง ทางสักยะก็หนักใจละคราวนี้ ถ้าไม่ให้ ตนเองเป็นเมืองเล็ก กลัวแคว้นโกศล จะยกทัพใหญ่มายึดราชบัลลังก์ยึดบ้านยึดเมือง แต่ถ้ายกให้ ตระกูลของเราก็จะแปรเปื้อนด้วย กษัตริย์วงอื่น นะเพราะว่าปกติเขาจะแต่งงาน กันในวงกษัตริย์เท่านั้นพี่แต่งงานกับน้องลูกแต่งงานกับหลานอะไรเงี้ย พระเจ้ามหานามะจึงออกอุบายว่า ตนเองนะ มีธิดา ที่เกิดจากตนกับนางทาสี ชื่อว่าวาสภขัตติยา เป็นหญิงที่สวยอายุ 16เธอรูปร่างสวยสดงดงาม เป็นรูปของหม่อมฉันเอง แต่ว่า เกิดจากนางทาสี หญิงคนใช้ จึงไม่ได้ยกขึ้นเป็นตระกูลกษัตริย์ แต่ก็มีเชื้อทางพ่ออยู่ เราน่าจะให้คนนี้แหละ ให้กับพระเจ้าปเสนทิโกศล ก็จึงวางแผนการเรียกนางวาสภกัตติยามาบอกว่าลูกเอ้ย จะต้องส่งให้เจ้าไปเป็น มเหสีฝ่ายพระเจ้าปเสนทิโกศล ก็เลยแสดงละครกันนะตกลงกันว่าให้กินข้าวร่วมกัน ทำท่าเท่านั้น ให้ร่วมพาร่วมโต๊ะ แต่ว่าไม่ได้เสวยกินไม่ได้กินจริงๆพระราชทูตเห็นอย่างนั้นว่ามีการร่วมโต๊ะพูดคุยกันทานอาหารกัน จะคิดว่าเป็นลูกของพระเจ้ามหานามะก็เป็นลูกจริงๆแหละแต่ว่า ไม่ได้บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายความเชื่อของเขาอย่างนั้น ก็ส่งกลับไป พระเจ้าปเสนทิโกศลก็จึงแต่งตั้งเป็นอัคร มเหสี มีบริวารให้ใช้500สร้างปราสาทหลังใหญ่ให้ถือว่าตนเอง ได้เป็นญาติกับพระพุทธเจ้า ดีอกดีใจ นะ ต่อมามีโอรสชื่อว่าวิทูธภะ ก็ที่จริงก็ตั้งท้องตั้งครรภ์ก็ ส่งราชทูตไป ให้ไปขอชื่อ จากฝ่ายของมารดานะไปที่สักยะให้ชื่อว่าวันลบ ไม่รู้ว่ายังไง ราชทูตกลับ ลืมนึกไม่ออก แต่จะกลับไปถามอีกสมัยก่อนมันก็ไม่ใช่นะเดินทางทีเป็นเดือนไม่มีโทรศัพท์ไม่มีไลน์ไม่มีอะไรติดต่อกันง่ายๆเหมือนปัจจุบัน ราชทูตที่ส่งไปก็เลยบอกว่าชื่อวิทูตภะ ทั้งที่ฝ่ายแม่ฝ่ายพระเจ้ามหานามานี่ตั้งชื่อให้ว่าวันลบ แต่เพี้ยนไปเป็น วิทูตภะ วิทูตภะโตขึ้นเป็นชายหนุ่มงดงาม ก็อยากไปเยี่ยมญาติฝ่ายแม่บ้างที่กรุงกบิลพัสแม่ก็ห้ามเป็นประจำ จนโตเป็นหนุ่มนะอายุ16แล้วเรียนศิลปศาสตร์อะไรเสร็จแล้ว ก็เลยไปเยี่ยมห้ามไม่อยู่แล้ว นางขัตติยวาสภะก็เลยส่ง ราชทูตไปส่งไปบอกทางสักยะก่อน จะได้เตรียมพร้อมว่าเขาจะรู้ความจริง ไปก็เตรียมต้อนรับทั้งหมดอย่างดีนะ ถ่ายฟังกบิลพัส ทางสักยะก็เอาเด็กๆออกนอกเมืองหมดเลย เอาไว้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อที่จะให้วิทูตภะไหว้ทุกคน ไม่มีใครไหว้วิทูตภะเลยเพราะว่ามีแต่อายุมากๆพระเจ้าวิทูตภะก็สงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมไม่มีเด็กๆเลย ทางนั้นก็แก้ต่างบอกว่าเด็กๆออกไปเรียนยังไม่ปิดเทอม ช่วงนี้ออกไปเรียนนอกเมือง ที่จริงเกณฑ์หนีออกมาเลย ก็อยู่ที่นั่น7 วันก็ได้รับการ ต้อนรับอย่างดีแบบแปลกๆ อย่างดีแต่แบบแปลกๆนะ ไม่มีการเสวยร่วมกันโดยมีข้ออ้างต่างๆ กลัวติดโรคกลัวภัยอะไรอย่างเงี้ย จน7 วันก็เดินทางกลับ ปรากฏว่าทหารนี่ลืมอาวุธคู่กายแล้วกลับไปเอา นะพระเจ้าวิทูตภะเสด็จกลับแล้วจะกลับปเสนที่โกศลแล้วกลับแคว้นโกศล แต่ทหารลืมก็เลยกลับไปเอาอาวุธ นะลืมดาบทหารนี่ลืมได้ยังไงอาวุธ ปรากฏว่า ไปแล้วเห็น ว่าเขาล้างที่นั่ง เอาคนใช้เอานมมาล้างมาลาดที่นั่งที่พระเจ้าวิทูตภะไปนั่งตรงไหนว่าลูกนางทาสีลูกนางทาส ทำให้กูเหนื่อยอีกแล้ว ถือว่า เป็นกาลกินีอีลูกนางทาสเสวยมานั่งทำท่าเสวยตรงนี้มานั่งชูคอตรงนี้ทำให้กูเหนื่อยล้างด้วยนม ทหารรู้ก็สอบถามว่าโอ้ ว่าขัตติยวาสภะไม่ใช่ลูกกษัตริย์จริงๆทั้งสองฝ่าย เป็นฝ่ายพ่อเท่านั้นที่เป็นกษัตริย์ส่วนฝ่ายแม่เป็น ทาสเป็นนางทาสี ก็มาแจ้งพระเจ้าวิทูตภะก็โกรธ พระเจ้าวิทูตภะมาก็ฟ้องเลย ฟ้องพระเจ้าปเสนทิโกศลพระเจ้าปเสนทิโกศลปลดทุกตำแหน่งเลย นะ ปลดนางวาสภะที่เป็นอัครมเหสี เป็นนางทาส เป็นคนใช้เป็นทาสเลย นะพระเจ้าวิทูตภะที่จะเป็นราชมงกุฎกุมารก็ถอดออกหมดเลยทุกข์ใจ วันหนึ่งก็เลยไปปรึกษาพระพุทธเจ้าไปเล่าให้ฟัง ว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้อยากจะเป็นญาติพระพุทธเจ้าแต่ฝ่ายสักยะ ญาติของพระองค์ทำไมทำอย่างนี้ทำให้เสียใจ พระเจ้าตรัสว่า ความบริสุทธิ์นี่อยู่ที่คนคนนั้นและที่สำคัญคือฝ่ายพ่อ ฝ่ายแม่ไม่สำคัญเท่าไหร่หรอก แต่ฝ่ายพ่อนี่สำคัญ เลือดฝ่ายพ่อเป็นฝ่ายสำคัญคนยังใช้สกุลพ่อ นะ แล้วก็ถามว่า นาง วาสภคติยาดีต่อพระองค์ไหม พระองค์รักนางไหม โอรสวิทูตภะเป็นคนดีไหมเป็นคนเก่งไหมรับผิดชอบไหมเป็นลูกที่น่ารักที่ลูกที่กตัญญูไหมดีทุกอย่างเลย ข้าพเจ้าก็รักนางวาสภะ ยิ่งกว่าภรรยาคนอื่น วิทูตภะก็เป็นโอรสที่ดีกว่าโอรสคนอื่นเหมาะสมที่เป็นราชมงกุฎกุมารเก่งฉลาดฝากผีฝากไข้ได้ฝากบ้านฝากเมืองได้ นะ แต่พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่บอก ฟังธรรมกับพระเจ้าโอ้ดีจากการกระทำไม่ได้ดีด้วยสายเลือดได้โคตรเหง้าเข้าใจก็คืนตำแหน่งให้หมดเลย หลังพระเจ้าปเสนทิโกศลสวรรคตพระเจ้าวิทูตภะขึ้นครองราชย์ความโกรธ โกรธว่า ทางนั้นน่ะสอดไส้ เอาลูกนางทาสมาตนเองเนี่ยทำให้เลือดเปื้อนเนี่ยนะฝ่ายแม่เป็นนางทาส ฝ่ายพ่อเป็นกษัตริย์ก็ตาม เมื่อขึ้นเป็นกษัตริย์แล้ว ยกทัพไปล้างโคตรเลย ฆ่าสักยะทั้งหมดเลยนะ เหลือเพียงพระเจ้ามหานามะอีกแล้วก็สักยะบางคน ที่หนีรอดได้ นะเพราะว่าสักยะส่วนมากเป็น อริยบุคคลโกหกไม่เป็นเป็นสักยะหรือเปล่า แต่ต่อพอเป็นก็ตัดหัวเลยเอาเลือดไปล้างกระดานไปล้างพระราชบัลลังก์ที่เคยไปนั่งประทับสมัยที่เป็นโอรส สุดท้ายตายหมดเลยนะ พระเจ้าวิทูตภะฆ่าสมใจแล้วก็กลับ เมื่อเดินทางกลับมาถึงแม่น้ำอิราวดีก่อนที่จะเข้าเมืองก็ให้ทหารพักผ่อน หลับนอนชายหาดกินฉลองกัน แล้วก็ พักแรมกันที่นั่น นอนเกลื่อนตามชายหาดเลย อาบน้ำอาบท่าเล่นรอบกองไฟ ปรากฏว่าขณะที่นอนอยู่บางคนก็ถูกมดกัดก็ขยับขึ้นไปข้างบน บางคนบอกข้างบนมันร้อนก็ลงมาข้างล่าง น้ำท่วมตายทั้งกองทัพเลยรอดเหลือไม่กี่คน พระเจ้าวิทูตภะก็ตาย ภิกษุก็มาเล่ากันว่าโอ้วิทูตภะทำบาปทำกรรม ล้างโคตรสักยะ พระศาสดาถามว่าคุยอะไรกันอยู่ก็คุยเรื่องนี้ ว่าสักยะไม่น่าตายเลยอะไรเงี้ย พระเจ้าบอกว่าเป็นกรรมเก่า ของสาวสักยะเคยเบื่อปลา ในอดีตชาติเคยเบื่อปลาด้วยกันกินปลาด้วยกันฆ่าปลาทั้งแม่น้ำเลย บุพกรรมนั้นแหละถูกค้างโคตรส่วนพระเจ้าวิทูตภะเนี่ยเป็นกรรมใหม่ ที่ได้สร้างในปัจจุบัน ที่ข้าง ล้างโคตรฝ่ายแม่เนี่ย กรรมนั้นแหละจึงถูกน้ำซัดตายทั้งกองทัพ เพราะนั้นเรื่องกรรมจะเป็นเรื่องสำคัญว่าทำไมเราถึงมารับกรรมร่วมกัน เพราะบางสิ่งบางอย่างเราเคยทำกรรมร่วมกันมา เรียกว่ากรรมของสังคม เคยเกิดร่วมกันเคยร่วมรบด้วยกันเคยกินเคยทานเคยให้การสนับสนุนเคยร่วมอนุโมทนา อนุโมทนาบุญก็ได้บุญนะอนุโมทนาบาปก็ได้บาปนะ วันนี้เขาทำบาปนี่ไปอนุโมทนากับเขาไม่ได้นะมีส่วนร่วมในบาปนั้นด้วยนะ เพราะว่าอนุโมทนาบุญเราก็ยังได้บุญกับเขาด้วยเลย เพราะนั้นต้องระมัดระวัง บอกว่าจะทำสิ่งใดให้ระมัดระวังพินิจพิจารณาเป็นบาปเป็นกรรมหรือไม่ ก่อนจะทำสิ่งใดใจต้องคิด ถูกหรือผิดทำสิ่งนี้ดีหรือไม่ หากเห็นว่าไม่ดีมีโทษภัยเริ่มต้นใหม่ทำเสียใหม่ทำให้ดี เพราะนั้นบางอย่างเราทำกรรมร่วมกันมาจึงได้รับกรรมเหมือนกับเป็นโควิดเนี่ย เราอยู่ในโลกใบเดียวกัน เราอยู่ในสังคมเดียวกัน ไม่มีใครสามารถหนีไปอยู่โลกอื่นได้หรอกนะ พอโรคบางอย่างอันตรายบางอย่างมันเกิดขึ้น จากการทำลายสิ่งแวดล้อมต่างๆจาก พิษเศรษฐกิจต่างๆจากโรคกรรมต่างๆที่มันเกิดมันมีเนี่ย เราจึงรับกรรมร่วมกัน แล้วสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ คือทำปัจจุบัน นะ ทำปัจจุบันสามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างที่จะกำลังจะเกิดขึ้นคือทำกรรมดีหนีกรรมชั่ว กรรมนี่ไม่สามารถที่จะลบล้างได้แต่ว่าที่เราจะทำได้ก็คือ ทำกรรมดี เพื่อหลีกหนีกรรมชั่ว เหมือนกับเกลือที่มันเค็มๆเอาน้ำใส่ไปเยอะมันจางเกลืออยู่เท่าเดิมบาปอยู่เท่าเดิม แต่ว่า กรรมดีคือน้ำจืดมันเยอะ พอน้ำจืดเยอะๆ ก็จะทำให้เกลือที่มีอยู่เท่าเดิมนั่นแหละ มันจะทำให้เรา ไม่ต้องรับกรรมเก่า นะเรียกว่ากรรมเก่ามัน ไม่ส่งผลมันจืดมันจาง เพราะนั้น การกระทำต่างๆที่เรากระทำมันส่งผลกับทุกคนอยู่แล้ว เพราะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน ที่บอกว่าก่อนจะทำสิ่งใดให้เราคิดพินิจพิจารณาให้ดี ว่าควรหรือไม่ควรเป็นบุญหรือเป็นบาปเหมาะสมหรือไม่เพราะว่าเรานี่แหละจะเป็นผู้รับผลของกรรม แล้วกรรมเหล่านั้นก็จะกระทบ ถึงลูกถึงหลานถึงคนในสังคม อย่างที่คนก็บอกว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว ทำสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดมันกระทบถึงกันทั้งนั้นแหละ กัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโนยังกัมมังกริสามิ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เรามีกรรมเป็นมิตรพึ่งอาศัยใครทำกรรมใดไว้ ต้องรับผลของกรรม นี่คือการกระทำให้เลือกให้ดีแล้วจึงกระทำก็เจริญธรรม หากเห็นว่าไม่ดีมีโทษภัยเริ่มต้นใหม่ทำเสียใหม่ทำให้ดี เพราะนั้นบางอย่างเราทำกรรมร่วมกันมาจึงได้รับกรรมเหมือนกับเป็นโควิดเนี่ย เราอยู่ในโลกใบเดียวกัน เราอยู่ในสังคมเดียวกัน ไม่มีใครสามารถหนีไปอยู่โลกอื่นได้หรอกนะ พอโรคบางอย่างอันตรายบางอย่างมันเกิดขึ้น จากการทำลายสิ่งแวดล้อมต่างๆจาก พิษเศรษฐกิจต่างๆจากโรคกรรมต่างๆที่มันเกิดมันมีเนี่ย เราจึงรับกรรมร่วมกัน แล้วสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ คือทำปัจจุบัน นะ ทำปัจจุบันสามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างที่จะกำลังจะเกิดขึ้นคือทำกรรมดีหนีกรรมชั่ว กรรมนี่ไม่สามารถที่จะลบล้างได้แต่ว่าที่เราจะทำได้ก็คือ ทำกรรมดี เพื่อหลีกหนีกรรมชั่ว เหมือนกับเกลือที่มันเค็มๆเอาน้ำใส่ไปเยอะมันจางเกลืออยู่เท่าเดิมบาปอยู่เท่าเดิม แต่ว่า กรรมดีคือน้ำจืดมันเยอะ พอน้ำจืดเยอะๆ ก็จะทำให้เกลือที่มีอยู่เท่าเดิมนั่นแหละ มัน